โอเคสวัสดีสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับพี่ฟายนะครับผมนะวันนี้ก็มารับรถอีกแล้วนะ บรรยากาศอาจจะถ่ายให้ดูไม่คมหน่อยอย่างในฝนตกด้วยวันนี้เนาะ
ฝนตกเพิ่งเสร็จ
ก็ พยายามจะถ่ายนะเวลาไปรถทุกคันพยายามอยากจะถ่ายวิดีโอถ่ายภาพยนตร์แต่บางคันมันเคสไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ
ถ้าบางคันไหนฝนตกแรงๆก็เราก็ไม่ได้จอดถ่าย
ไม่ได้ถ่ายครับผมบอกเลยไม่ได้ถ่ายนะเราจะพยายามมันแหละพยายามถ่ายพยายามทำอะไรให้เต็มที่แหละเนาะเอาง่ายเนาะ พยายามทำนี้ก็เข้าใหม่เนาะเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าใหม่ครับผมเนี่ยสวยๆนี่อันนี้เป็นลูกตาเป็นสติ๊กเกอร์เฉยนะ
เป็นสติกเกอร์เฉยๆนะคะตรงตาไฟ
ไม่ชอบก็ลอกได้ลอกให้ก็ได้นะ มันเท่ไม่รู้เจ้าของเก่าทำไมเขาติดนะแต่ไม่ได้อยากขายนะเจ้าของเก่า เพราะว่าเขาอยากจะขยับไซส์เนาะก็เลยจำใจขายแล้วเราก็เลยอ่ะซื้อมาให้อย่างนั้นนะครับผมนะ
ใช่อยากขยับ
ซื้อมานะผมมาให้ เอฟ ซี ขายนะครับ
สวยๆค่ะรถ
สวยครับผมในคันนี้นะผมนั่นนี่ขายเพราะอยากขยับไซส์ไปเล่นร้อยยี่ห้าก็เลยขายร้อยสิบไอเขาบอกว่าพูดพูดเวลาเขาแต่งอะไรกันเขาพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะเพราะว่าเพื่อนเขาขับร้อยยี่ห้าหมดเขาขับร้อยสิบก็เลยเอาขายไปตอนที่จะไปซื้อร้อยยี่ห้านะ
ใช่ ใช่ ใช่
เลยพาเพื่อนไปดูสักเล็กน้อยเนาะนี่เนาะว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็จะไปเก็บงานให้เล็กน้อยนะคะ
ล้างความสะอาดเฮ้ยล้างรถทำความสะอาดเก็บงานให้เรียบร้อยเหมือนเดิมผมอาจจะไม่ได้ถ่ายนานถ่าย
ใช่ แต่ก็อาจจะไม่ได้เก็บเยอะ
แล้วผมเราก็กลับนะครับผมว่ามีมีหลายเคสนะบางบางคลิปก็ยังไม่ลงด้วยมันมีเคสอยู่นะที่เราไปซื้อแล้วไม่จบเนาะเราก็กลับ
ใช่แล้วก็กลับเลยใช่ ใช่ ไม่จบแล้วก็กลับก็คือ
กลับมือเปล่าด้วยนะอย่างนั้นแล้วผมนะอันนี้ก็พามาดูสักเล็กน้อยนะผมวันนี้สวยๆนะผมนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาด มันไม่ได้เก็บงานอะไรมากมายหรอกครับเนี่ยมันสวยแล้วเนี่ยมือก็สตาร์ทมือนะ
ค่ะ สตาร์ทมือ
เข้าใหม่เนาะยังไงเดี๋ยวรอดูอัปเดตแล้วกันเนาะมันมีหลายคันรถพี่ไฟบางคันไม่ได้ถ่ายบางคันก็ได้ถ่ายเนาะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
subscribe ให้ด้วยเนาะ
จะไปแล้วเหรอพี่ไฟ
ว่าจะไปแล้วนะพอดีฝนมันจะตก
อุ้ยเรื่องนั้นน่ะเก็บเงินปลายทางนะย้ำอีกหน่อยพี่ไฟ
อะไรอีก โอ้ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะแต่ต้องมัดจำค่าส่งไปกลับด้วยครับ
ใช่ เราเพิ่งเปิดเก็บเงินปลายทางก็วันนี้หรือเมื่อวานนี่แหละ
ใช่
หรือวันสองใช่สองสามวันก่อนแล้ว
สองสามวันก่อนนะเราเปิดแล้วเราทำกับขนส่งแล้วแต่ว่าใครที่เก็บเงินปลายทางก็ จะมีมัดส่งเอ้ยมัดจำ
มีมัดจำค่าขนส่งไปกลับของบริษัทขนส่งรถนะคะ
ใช่มี
ก็คือไม่ใช่ว่าเราจะไปเก็บเงินปลายทางที่อ่าบ้านลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าจังหวัดไหนที่มันมีค่าขนส่ง หนึ่งพัน ใช่ไหม เราจะเก็บค่าขนส่งก็คือประมาณ สองพัน ลูกค้าต้องโอนมาก่อน สองพัน เราถึงจะอ่าจัดส่งรถให้ แล้วที่เหลือก็เก็บปลายทาง
ที่เหลือไปเก็บหน้าบ้าน ไปเก็บหน้าบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
มีที่เหลืออีกนะ
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ ต้องฟังให้จบก็คือ ถ้าเกิดว่าเงินมัดจำที่ลูกค้าโอนมา สองพัน ถ้าเกิดว่ารถไปส่งถึงบ้านแล้วลูกค้ายกเลิก ไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นก็ช่าง
ไม่รับหรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะ รถกลับมา
ทางร้านจะไม่คืนมัดจำ สองพัน ให้โดยเด็ดขาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่า สองพัน นี้เราจะคืนอ่าจ่ายกับขนส่งเป็นค่ารถใช่
เราจ่ายคนส่งไปแล้วเราจะมาคืนทำไมก็คุณสั่งไปแล้วคุณไม่รับไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมเราก็ตังมัดจำคุณจ่ายเขาส่งแล้วนะสั่งอะไรหรือจะรับอะไรอย่าสั่งเล่นๆนะครับผมนะ
ใช่
ต้องมีสติทุกครั้งด้วยนะครับผมนะร้านเราขายรถขายจริงนะ
ใช่แล้วแล้วก่อนก่อนโอนนะเราก็จะส่งกฎการเก็บปลายทางให้อ่าน
ใช่
รบกวนลูกค้าอ่านสักนิดเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้าเองนะคะ
ใช่นะผมเราบอกทุกอย่างร้านเราเนี่ยใจเป็นใจนะผมนะเอาแค่นี้แล้วเนาะไว้เจอกันใหม่นะฝนจะตกแล้วนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ใช่
subscribe ให้กับพี่ไฟด้วยนะเผื่อมีคลิปดีๆอะไรมาแนะนำนะครับผมนะนี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะที่เป็นกำลังใจสนับสนุนพวกเราเนาะขอกราบขอบพระคุณด้วยผมคลิปหน้าขอจะพาไปดูอะไรหรือฝากติดตามนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย